ก็พาขึ้นข้างบนกันเลยนะครับ พามาที่ชั้น 2 นะฮะ ด้านล่างก็มีร้านขายเครื่องประดับเพชรพลอยนะครับ ก็มีผ้าชนิดต่างๆ นะฮะ พวกผ้าดิบที่เอาไปทำเสื้อนะครับ เสื้อผ้าเด็กนะฮะ อันนี้เป็นชั้น 2 นะฮะ เดี๋ยวเราขึ้นชั้น 3 นะครับ ส่วนชั้น 4 ก็จะเป็นศูนย์อาหารนะฮะ ชั้น 3 ก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวขึ้นชั้น 4 ต่อเลยนะฮะ ชั้น 4 ก็จะเป็นศูนย์อาหารนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนดูกันนะฮะ ว่าข้างบนเนี่ยมีอะไรกินบ้างนะครับ